สไตล์นี้เลย คือโรม่าแม่งดูเกมโคตรง่าย ดู
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man.
เอาจริง แล้ว
You be capping like a snitch, no thoughts, no step.
ดูวิธี เกมอะถ้าแม่งมาผิดแบบแม่งควร
Two hoes, 10 toes, new guap, couple bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad, bad
เลิกเล่นโอ้ กอดอกเลยสัตว์ กอดอก เลย เป็นไปได้ยังไง
I just hit another lick
ได้มา 3,000 ลงมา 45
Feeling hella rich, no
superwin กูมาแล้วสัตว์เอาดิเฮียเอาดิสัตว์แม่งวายลงเอ้ยเมื่อกี้เชี่ยวายลงโคตรเยอะเชี่ยมีนักรบด้วย ถ้าสมมติมงกุฎแม่งแตกนะไอสัตว์แม่งขุดรวยเละ <coughs> ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่องรู้งี้กุถอนเด้อ วันนี้เรามี2กิจกรรมนะคือวงเราผมเอาออกนะผมไล่แจกให้ไม่ทันจริงๆครับ คือมันเยอะมาก คืองานผมมันเยอะมากช่วงนี้ ก็มีตอบคำถามนะ ของคลิปที่แล้วก็คือไม่มีใครตอบเลย เพราะว่าตอบไม่ทันกัน มันต้องตอบภายใน1ชั่วโมงแรกที่ลงคลิปนะ ตามกฎเราแล้วอ่ะ แต่คือไอ้รอบแรกที่ผมแจกคือแบบว่าแจกไปเฉย อยากแจกไงตอนนั้นก็คือแบบจริงว่าไม่มีใครทำทันหรอก1ชั่วโมงแรกอ่ะ ส่วนกิจกรรมที่2คือรับเครดิตฟรีนะ วิธีรับเครดิตฟรี ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยของ Super Slot นะ โอเคเหมือนเดิมเลยชิวๆวันนี้เรามากับทุน54 บาท จะได้แตกเท่าไหร่วันเนี้ย คือเล่นโรม่าตามสูตรเลย คือไม่เล่นตอน เนี้ย คือเล่นตอนบ่าย เราจะมาวิธีการไล่ bet นะ คือแบบไล่เลย เริ่มที่ 4.5 ไป จัดไป คือเราจะไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆแตกปุ๊บ แตกหรือปุ๊บเพิ่ม แตกหรือปุ๊บเพิ่ม ดูสิ จะเป็นไง แต่มันจะข้ามขั้นนะ คือ 15 บาท แล้วก็ไป 30 เลยนะ วิธีไล่ bet เสก superwin รอดูเลย แม่งได้ผลจริงไหม อยากรู้เหมือนกัน เขาบอกว่ามันจะเสก superwin ตอน bet แพงๆเว้ย ถ้าบูได้ superwin เสร็จควรพอนะ สูตรนะ วิธีไล่ bet ครับ ลองมาดูกัน ลองเอาไปใช้กันได้นะ ถ้ามันได้ผลนะ ถ้ามันไม่ได้ผลก็อย่าไปใช้กันเด้อ ผมจะมาลองดูให้ อันนี้คือเล่นตอนบ่ายนะ ย้ำนะ เล่นตอนบ่ายนะ อย่าไปเล่นตอนกลางคืนเด็ดขาดเลยนะ เล่นตอนกลางคืนแบบ โอ้ ปวดหัว ไอสัตว์ หมดตูดอะ จัดไป จัดไป <laughs> free spin ไม่แตกเลยเลย มันจะเวอร์เกินหรือเปล่า เมื่อกี้มึงเห็นปะ จริงๆเมื่อกี้มันไม่แตกเลย ไม่ได้เพิ่ม bet นะครับ รอดูก่อน เฮีย super win ไม่แตกเลยอะเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยไม่ ไม่ใช่ super win free spin ในสัตว์พูดผิด เฮ้ย จัดไป โอ้โห สวย อ้าวเยี่ยมาอีกละ เอ้ย อันเนี้ย คนต้องเพิ่มละ แตกเยอะละ สวยครับ free spin 5รอบ ชิล คือเมื่อกี้มันลืมแจกไง มันเลยไม่ให้อีก จริง คือเมื่อกี้เกมแม่งลืมแจกกู สวย9 บาทสวย นี่ 1.5 บาทเออดีกูลงมาให้ 4.5 ไง เย็ดคกนรกเย็ดเคเว้ยเว้ย เฮ้ยเว้ยเกินพี่ชายเฮียกูลงไป4 บาทไงประเด็นน่ะ โอ้ วะ โอเค ได้อยู่64 บาทชิลขึ้น100ละจากทุน50สวยครับ ไปเพิ่มเบ็ดเลย คือเราไป 4.5 แล้วเราไป9นะมันจะเพิ่มอย่างนี้ แต่มุดใครทุนน้อยก็ค่อยๆไล่ไปก็ได้ครับแต่ผมแบบรีบไง ไม่รวยก็เจ๊งอ่ะมึงจำคำกูไว้เลยเว้ย อยากรวยก็ต้องกล้าเสี่ยงถูกป่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งหมดตูด หมดตูดเพราะสูตรเฮียไอสัตว์อันเนี้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวย โอ้โหไม่แตกไอสัตว์วายลงตัวเลขแต่ไม่แตกเฮียเอ้ยใจกันมาขั้น สภาพ โอ้แล้วโล่ไม่ลงช่อง3เอาหมุนลงแทนโอ้ จังหวะนี้นะ จังหวะนี้นะใจกันลงแล้วครับ สวยใจกันลงแต่แม่งแตกน้อยไปหน่อยวะจริง ใครที่เข้ามาดูหน่อยนะฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยคือตอบคำถามก็แค่กดไลค์แล้วกดคอมเมนต์นะผมจะจำชื่อแล้วไปคลิปหน้าประกาศผลเลยนะ แจกเครดิตฟรีเลย100ใครคอมเมนต์อ่ะแม่งกูว่าได้หมดอ่ะ จริง แจก2 รางวัลนะถ้าผมโดนใจเพิ่มอีกผมแจกเพิ่มอีก ไป โล่ โอ้สวยวายไอสัตว์ตอนแรกนึกว่าจะไม่แตกโอ้โหลิ้นพันกันแล้วเมื่อกี้ ใจถึงตาตุ่มเรา ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ จะมีลิงก์ในกลุ่มเฟซนะครับเข้าไว้จะได้ไม่พลาดรางวัลเด้อกลุ่มเฟซอะอยู่ด้านล่างเลยแปะลิงก์ไว้แล้วครับชื่อช่องว่าชื่อกลุ่มว่ารู้งี้กุถอนเป็นกลุ่มเฟซนะเป็นรูปหน้าแมวเด้อ ไป45 บาทสวย สวย มงกุฎสวย โอ้โห free spin ไม่มาครับมารอบหน้า เอาอีก เรายังไม่เพิ่ม bet นะ ถือว่าเราควรเพิ่มไปหรอวะแต่ช่างไม่เถอะกดไปก่อน ไปเพิ่มเลย 10.5 เด้อ ดูไล่ bet วิธีไล่ bet เด้อ ใครที่เอาไปทำตามได้นะถ้าหมดมันได้จริงๆอะนะถ้ามัน super win เข้าจริงอะก็ลองไปทำตามดูนะครับ อันนี้คือหวัง super win เลยกะรวยเลยแต่เข้าตอนนี้ก็ไม่รวยนะว่าแต่ก็รวยอยู่แต่ก็ไม่ได้รวยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มเกลือไว้เฮ้ย เว้ยเกลือหรือเปล่า ผิดสูตรปะวะ เขาแบบลืมแบบนั่งดูสูตรเขาไงลืมดูท้ายคลิปข้อห้ามห้ามทำตามคลิปนี้ตัดต่อ กูฮา เท่านั้นแหละ <laughs> กูฮาเลย เฮียลืมดูท้ายคลิปห้ามทำตามโดยเด็ดขาดคลิปนี้ตัดต่อนะครับ ไปเฮ้ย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 กูว่าเรื่องจริงหรือเปล่ามึงดู กูว่าเรื่องจริงหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเจอกันเฮ้ยโบนัสสวยสัตว์มาเนี่ยแหละถึงเวลาเพิ่มเบ็ดแล้วละแต่แม่ง กูดูทรงนะ วิธีตีสิงโตนะผมมีวิธีตีนะมึงหลับตาตีเหอะไอ้เหี้ยจำใจเลยมึงคิดเลยมึงได้โล่3อันอะจะไปหวังเหี้ยอะไรเลย หลบเก่งชิบหาย มึงคิดว่ามึงได้โล่มึงก็รวยแล้วเว้ย ถูกอย่าไปหวัง เฮ้ยหวังอยู่ นั่นไงกูบอกละมึงอย่าไปหวังนะ หวังก็เป็นแค่ชื่อหมา วะเฮ้ยโดนชัวร์นี้ พ่อมึงเด้อไอสัตว์เนี่ยกูบอกละอย่าไปหวังกูหลับตาตีเลย เฮ้ย เฮ้ยตีโดนนี่หว่าเฮ้ยกูจำเสียงได้ ไอ้เหี้ย210เออกูลงไป10 บาทไอสัตว์เอ้ย เออโดนเถอะ พ่อมึงหลบเก่งจังไงไอสัตว์ได้มา200เองอ่ะ สวย สวย โอ้โหกูว่าแล้วอันสุดท้ายไม่รอดกูว่าโลชัวร์มาทรงเนี้ย เกมแม่งโกงกูแล้ว นั่นไงชัดเลย ชัดเลยสัตว์ ชัดเลยเฮีย กูบอกแล้วอย่าไปหวังน้อง เชื่อพี่พี่เดินมาก่อนเส้นทางเนี่ย แม่งเอ้ยเออยังดีไอ้เฮียได้ตั้ง300สัตว์30 เท่า ชิว ไปเพิ่มเบ็ดหวัง superwin อ่ะ300ชิวๆครับเรา ลืมบอกว่าไอ้เฮียอะไรเข้าต่อวะ เข้าแล้วออกเกมนะสัตว์ถ้าได้โบนัสอะ แม่งเดี๋ยวชิบหายนะเว้ย สูตรเนี้ยชัวร์ ไปแล้วเพิ่มเบ็ดแตกเสมอรอบแรกมักแตกเสมอ 100% กูหยอกอาจจะ99เมื่อกี้ ก็อาจจะ 99% แล้วกูเป็น 1% นั้น เฮ้ย เฮ้ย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 หลายรอบเกินนะเมื่อกี้อ่ะบางทีอ่ะ สวยองุ่นตก สวย โอ้โหมึงกดตกต่อกูหาแตกเท่านั้นแหละเมื่อกี้ 30วายช่วยอะไรกูไหม วายจะช่วยอะไรกูไหมคิวช็อตสุดท้ายน่ะ เฮ้ย free spin มาชัวร์ มาชัวร์มาตาหน้าไอสัตว์มาชัวร์รอบหน้า โอ้ ว้า โอ้โหสัตว์เป็นไปได้ยังไงใครก็อย่าลืมตอบคำถามนะกดไลค์คอมเมนต์โคตรง่ายไม่ต้องทำเพี้ยอะไรเลยเดี๋ยวผม ประกาศคลิปหน้าเลยเดี๋ยวไปสุ่มเอง เห็นปะ โคตรชิล ตอบคำถามภายใน1 ชั่วโมงแรกเด้อ โอ้โหมาแล้วเว้ยเฮ้ย มาละ big win มาแล้วครับ จัดไปวัยรุ่น เพิ่มดิรออะไรอ่ะ super win ต้องมาละจังหวะนี้ มึงอย่าไปตื่นเต้นนะเว้ยได้ big win แล้วมึงถอนมึงรอ super win เว้ยมันจะมาต่อกันสัตว์มึงจำคำกูไว้เลยโรมามาต่อกันชัวร์ ถ้ามึงไม่หมดตูดก่อนนะ <laughs> แต่มันจะมาติดกันเว้ยมึงใจเย็นๆก่อน คือมาชัวร์ สวย แต่มึงต้องคำนวณให้ถูกนะเว้ยว่ามึงจะแบบไปลง150แล้วหมดตูดก่อนมันก็แบบ บิดเบ็ด 2-3 ทีแม่งหมดตูดแล้วก็ไม่แบบเพี้ยก็ไปไม่ถึงดีสัตว์ มันประมาณสัก10 กว่ารอบมั้ง กูว่านะ จากที่เคยเล่นมา ไป สวยแต่ big win ปุ๊บมึงใส่ยัดเต็มเลยตอนรอบแรกๆอะ จริงแม่งแตกจริงเฮียโรม่าเป็นเกมที่แบบว่าไอ้เฮียแตกแล้วไม่แตกต่อไม่เหมือนเกมอื่นที่แบบแตกแล้วต้องเลิกอะเราคือเราต้องเลิกอะ เท่าทุน เมื่อไหร่ super win จะมาวะสัตว์กี่รอบแล้วเนี่ย หวังเลยน่ะ วายมาไม่ช่วยเฮียอะไรเลยครับมงกุฎแม่งไม่ลงช่องแรกเฮ้ย เฮ้ย อู้ มาชัวร์ มาชัวร์ครับ195กินนิ่มแล้วตอนนี้คือเพชรตันอีกละโรม่าไม่เป็นงี้เว้ย แตกปุ๊บกลับมาเท่าเดิมเสีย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 เท่าทุนได้กำไรนิดนึงแล้วก็เสียเสียแล้วก็กลับมาเท่าเดิม ตาม step เราจะแตกเยอะเว้ยมึงรอดู นี่ตอนแรกเรา400เราลงไป200มาอีกแล้วเนี่ย สวย นี่แล้วเราเดี๋ยวเราจะกลับขึ้นมาใหม่ นั่นไง รอดูเลยเป็นอย่างนี้แหละ สักพัก เดี๋ยวปาฏิหาริย์จะเข้ามาเว้ยมึงรอดูปาฏิหาริย์นะ เฮ้ยสวย สัตว์กันหมดตูดไม่ล่ะไอ้เหี้ย ใจหวั่นอยู่นะเมื่อกี้ เหลือไป13 บาทเอง โอ้โหนึกว่า free spin จะเข้าไอ้สัตว์ว่าอยากหมุนฟรีสักหน่อย เฮ้ยสวย โอ้โหมงกุฎกูอยากได้มงกุฎจังเลยอ่ะ โอ้โห กันเนี่ยกลับมา300อีกแล้วเนี่ย ดูดิ ตามสเต็ป เหมือนกูดูหนังเทปเดิม เฮียโรม่าแม่งสไตล์นี้เลยคือโรม่าแม่งดูเกมโคตรง่ายนะเว้ยเอาจริงเนาะ ดูวิธีเกมอะถ้าแบบแม่งมาผิดแบบแม่งควรเลิกเล่นโอ้ กูกอดอกเลยสัตว์ กูกอดอกเลย เป็นไปได้ยังไง ได้มา 3,000 ลงมา45 superwin กูมาละสัตว์เอาดิเฮียเอาดิสัตว์แม่งวายลงเอ้ยเมื่อกี้เฮียวายลงโคตรเยอะไอ้เฮียมีนักรบด้วย ถ้าสมมติมงกุฎแม่งแตกนะไอสัตว์แม่งขุดรวยเละ เท่านั้นแหละ เฮียเอาว่ะสูตรนี้แม่งใช้ได้เว้ยมึงลองไปไล่ bet เด้อ ถ้ามุดได้โบนัสปุ๊บออกเกมแล้วเข้าใหม่นะตาม step นะ แม่งมาชัวร์แล้วมันก็นั่งดูว่าเออเฮียถ้าหมดว่าได้กำไรนิดนึงแล้วเสียเสียเสียแล้วแม่งก็กลับมาเท่าเดิมแล้วก็เสียเสียแล้วก็ได้กำไรนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาเท่าเดิมอีกมึง ใส่ไปเรื่อยๆเลย อย่าหมดตูดก่อนละกันเท่านั้นแหละ เฮียโคตรชิลไอสัตว์เอาดิ เฮีย กูว่าแม่งสัก 3,000 วันนี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งเฮีย bet แม่งทุน50ได้มา 3,000มึงว่าไงอะ สวย แม่ง bet ไป bet มาได้ 4,000 กูฮาแตกเท่านั้นแหละ แบบ bet เล่นแล้วได้ 4,000 อะ ไป 3,200 ก็พอแล้วเรา อย่า200ไปกินขนมเล่นอะไรเงี้ยเอา 3,000 ไปตีลิง ไปลงอ่างอะไรเงี้ย เฮียแม่ง ถ้าหมดจัดตัวท็อปแม่ง 15,000 เรามีตังค์อยู่ 3,000 เย็ดเป็ดอีก5 เท่า <laughs> ครับก็อย่าลืมทำตามกิจกรรมนะผมจะถามคำถามนะก็คือเม้นเหมือนเดิมเลยคำคมอะไรตลกตลกเอามาให้หมดเลย แล้วผมจะเลือกถูกใจนะ อันไหนถูกใจผมแจกเลยถ้าถูกใจเกิน2 อันผมแจกหมดเลยโอเคป่ะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยทำง่ายๆเลยแล้วคนที่มาใหม่ก็เข้ากลุ่มเฟซกันด้วยนะครับจะไม่พลาดรางวัลก็กดฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ง่ายๆด้วยประกาศผลคลิปหน้านะ โอเคไปแล้วเด้อสวัสดีครับ